ลับคม KM 2096 รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตรุ่นหนึ่งของ KEMEI นะครับ ที่ใช้คู่กับกันขอบ 2299 นะครับ ก็ยังใช้ดีอยู่นะมอเตอร์แรงอยู่นะครับ ตัวนี้ทดสอบความคมกันก่อนนะครับ ซ้ายติดนะครับ ตรงกลางดีไหมนะครับ ตรงกลางโอเคครับ ขวาล่ะ นะครับ ขวาก็ไม่ค่อยเข้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มไปถอดประกอบและลับคมกันครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนลับนะครับ อันนี้เป็นฟันล่างนะครับของตัวนี้นะครับ กดนะครับให้เท่ากับหน้าฟันนะครับ แล้วก็ถูนะครับ ให้ได้ความคมให้ได้ความมันที่เท่ากันทั่วทั้งหน้านะครับ อย่าให้เกิดท้องช้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขัดกันต่อยังไม่ได้นะครับ ขัดจนขึ้นเงามันวาวนะครับนี่นะครับ หลังจากลับคมและทำความสะอาดแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้นะครับเรามาทดสอบความคมกันเลยนะครับ ซ้ายนะครับหวานหวานเลยนะครับ ตรงกลาง ตรงกลางปื๊ดเลยนะครับ ขวาสุด โอเคครับ ที่ลับคมรัชโยธิน